ไปตรงพื้นที่ตรงไหนหรือเปล่าเราก็เลยเอาเศษเนี้ยมาทอกลับมาทออีกครั้งหนึ่ง ก็เลยกลายเป็นผ้าผืนอย่างที่เห็นนะครับ แล้วทีนี้พอพอทอเป็นผ้าผืนปุ๊บเราก็เลยมองว่าเราจะทำอะไรดี ก็มีนักปรึกษาอาจารย์หนูด้วยครับปรึกษาอาจารย์หนูได้เข้าไปขอพบอาจารย์หนู ก็ก็เลยว่าทำเป็นเสื้อแจ็คเก็ตเป็นเอ่อออกแบบให้กันหนาวได้โดยที่ด้านในเราก็จะเป็นผ้าร่มผ้าแบบผ้าผ้าผ้าได้ดิบเพื่อที่จะได้ พื้นผิวสัมผัสจะได้สบาย แล้วก็มีท่านผู้ว่าท่านก็สั่งครั้งหนึ่งสามตัวแล้วก็ ก็ทำมอบให้ท่านท่านก็อุดหนุนช่วยให้กับให้เรา เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็มีนอกจากทำเป็นแจ็คเก็ตนะครับเราก็ยังทำเป็นรองเท้าด้วยครับท่าน ทำเป็นรองเท้าในการสวมใส่ ท่านลองดูก็เลยว่าอยากให้ลองชมดูครับ
ได้ได้ครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนทุ่งเศรษฐีนะฮะ
อายุ นานนาน
เอ่ออายุก็จะประมาณ สองถึงสาม ปีโดยที่เอ่อผ้าไวนิลเนี่ยมันมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับท่านครับมันจะมี indoor กับ outdoor ซึ่งถ้าถ้า outdoor เนี่ยความแข็งแรงแล้วก็ความคงทนเขาจะทนแดดทนฝนเป็นพิเศษแต่แตกต่างอยู่ที่คุณภาพของสี inkjet นั้นๆเราเราเริ่มต้นเราไม่มีอะไรเราทำจนมี มีผู้ใหญ่ใจดีเขาเขาก็เลยลงเครื่องไวนิลให้เราเพื่อที่จะเอ่อเราไม่ต้องไปเอาจากที่ไหนเผื่อว่ามีการพิมพ์เสียพิมพ์พลาดหรือว่าหลังจากหมดการใช้งานให้เรามานำมาแปรรูปที่กลุ่มเราเองนะครับ อย่างที่อย่างอย่างที่ท่านเห็นป้ายนะเขาก็เลยมาลงทุนให้หมดเลยครับท่านครับลงทุนให้หมดเลย
เป็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งอยู่พิกัดถนนประชาสโมสรนะครับถนนประชาสโมสรหาง่ายฮะ
ครับ
ก็มีโอกาสก็แวะมานะครับ ชุมชนทุ่งเศรษฐีนะครับ วิสาหกิจชุมชนทุ่งเศรษฐีนะครับ สอบถามอะไรเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด นะครับ
ท่านครับ ลายนี้ลายขอ ขอ ครับขอขอจะ ขอขออนุญาตนำเรียนว่าช่วงหนึ่งที่ป้ายลีโอเขาเขางดการโฆษณาประชาสัมพันธ์แอลกอฮอล์ครับเขาก็เลย เขาก็เลยให้ให้เรามาเราก็เลยเอามาเอามาทอกลายเป็นลายพื้นเมืองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจเลยครับท่านครับ ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเราตรวจครับ
รองเท้าค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับเตะตาสุดตามากรองเท้าสวยมากครับ
ครับ
ผืนหนึ่งให้คุณแม่
ได้ครับ
นี่เอามาเป็นผ้าได้เหมือนผ้าไหมเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเนาะ โอ้โห
สวยสวยอ่ะ
มันมันมันต้องไปซักแห้งไงเวลาซักอ่ะ
ใช่ครับ
ต้องซักแห้งซักเครื่องไม่ได้
ใช่ครับ
ครับครับต้องต้องรู้การซักด้วยนะ
แล้วสวยมาก
ไปซักเครื่องเรียบร้อยเลยนะ
แล้วคุณแม่เป็นคนผิวขาวด้วยนะครับ
อืม
สวย ใส่โฆษณาได้ไหม
อันนี้ อันนี้ท่านครับผมขออนุญาตผมบอกสามล้าน เพราะอะไรรู้ไหมครับ
อะไร
ผมบอกแบบไม่
อะไรนะ
สามล้านบาท
ล้านบาท
ผืนละสามล้าน
ใช่ครับ
บอกไม่ขาย
คืนนี้ครับ
พูดเพื่อให้เขาไม่ซื้อซื้อไม่ได้เหมือนไอ้ไอ้เลี้ยงอะไรควายตัวหนึ่งสองล้าน
ใช่ครับ
บอกว่ามีคนซื้อเฉยเลย
เพราะว่าผืนนี้เป็นผืนแรกของผมครับท่าน
อ๋อเป็นผืนแรกอ๋อ
ที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจขึ้นมา
อ๋ออ๋อนางแบบดีแล้วนางแบบ ผืนแรกก็เลยเป็นแรงบันดาลใจเลยไม่อยากขายนะครับ อืม
ใส่ไปไม่มีใครเชื่อเลยเนี่ย
เมื่อ
ถ้ามันเป็นผ้าเนี่ย
โอ้ที่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ยเนาะเพิ่งเคยเข้ามานะเนี่ย เนี่ยเพิ่งเพิ่งเคยเข้ามานะครับ เคยสมัยลงนั่นอ่ะการเมืองเคยอุดหนุนน้องเขาอยู่ ปิ้นไวนิลให้ สวยเนาะน่ะคลาสสิกเนาะ สวยจริง สวยมากนะครับ สวยมากสวยมาก อืมไม่ธรรมดา
ทำไมไม่ทำเพื่อที่จะจำหน่ายได้จำหน่ายเป็นผืนน่ะขายง่ายกว่านั้นเลยเนี่ยขายง่ายแล้วก็
ส่งให้น้องดูแล้วน้องบอกว่าตอนนี้น้องเป็นน้องติด
เนี่ย
ใช่ใช่มันวันนี้มันร้อนอย่าง
เข้าใจอยู่ครับ
เอาเอาเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเราจะได้ไปประชุมจะได้โฆษณา
เออเออเนี่ยเนี่ยถ่ายให้คุณแม่
อืม นี่กระเป๋าเขาก็สวยนะฮะเนี่ย รูปแบบกระเป๋าเนี่ยฮะเนี่ย
แต่ว่าถ้าถุงจะขายง่ายกว่าได้ราคากว่า
เสื้อก็สวยฮะเสื้อก็สวย กระเป๋าก็สวยฮะ ไม่ธรรมดานะฮะ ไม่ธรรมดา อืม คือใส่แล้วจะดูเหมือนไม่เหมือนใคร รู้สึกมันมีตัวเดียวในโลก เพราะลายมันมัน control ลายไม่ได้ มันจะไปตามแผ่นนะ ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
คือละสองเมตร
สองเมตร
เนี่ยแปลกมากเลย
ตั้งราคาไว้หรือยังคะ
ยังเลยครับผมผมตั้งแค่ผืนนี้ผืนเดียวครับ ผืนอื่นผมยังไม่ได้ตั้งครับ
คือตั้งไม่อยาก
อันนี้เจตนาคือไม่อยากขายเฉยเลยตั้งสามล้านแต่พื้นอื่นตั้งได้
ไวนิลสามล้านไงเอามาจากสามล้าน
สามล้านค้าสามล้านค้า
แต่อันนี้ผ้าถุงสวยมากบอกเลยใส่กับผ้านิ้วสามล้านค้า
เลยชอบเลยนะเห็นแล้ว
เออเห็นแล้วชอบเลย
อันนี้เอ่อธีมเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกำลังมาค่ะ circular economy
อ๋อไปได้เรื่อง
สวย
คือลดโลกร้อนลดโลกร้อน
ว่าไอ้นี่เราไม่ใช่ผ้าไหมเป็นเป็นผ้า
นอกจากใส่สวยแล้วยังใส่ใส่ในตลาดอีกด้วยนะคะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์
ไม่เราคุยได้ไงว่ามาจากไหน
อืม
คืนละสองสองเมตรนะมันจะไม่สองได้
พูดไปเลยนะสามล้านจะซื้อจริงนะบอก
อืม ก็ ชุมชนชุมชนทุ่งเศรษฐีนะฮะ ชุมชนทุ่งเศรษฐีนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ